ทุกคนวันนี้นะคะก็เนื่องจากใกล้จะเปิดคอร์ส A-level ในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ครูไผ่ก็จะมารีวิวนะคะหนังสือนะคะที่เราจะใช้ในคอร์สเรียนนี้นะคะเนาะก็หลักๆคอร์สเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่เป็น Intensive Grammar นะคะ เรียนทุกวันจันทร์ วันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ส่วนอีกคอร์สหนึ่งก็จะเป็นคอร์สตะลุยโจทย์นะคะ ซึ่งคอร์สตะลุยโจทย์นี้ก็จะเรียนทุกวันพุธและวันพฤหัสนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทุกคนนะคะที่ลงคอร์สนี้ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้นะคะ แถมฟรีไปด้วยก็คือเป็น vocabulary พื้นฐานนั่นเองนะคะ ในระดับ A1 ถึง A2 นะคะ ก็แบ่งมาให้เป็นหัวข้อนะคะ เดี๋ยวในหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูไผ่จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ เริ่มต้นที่หนังสือ Intensive Grammar ก่อนนะคะ หรือที่ครูไผ่ตั้งชื่อภาษาไทยเองนะคะว่า Grammar มหาปลัยนะคะทำไมมันมหาปลัยทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ มีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ก็ หัวข้อทั้งหมดนะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งแยกมาให้เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ ไล่ไปคำนามคำคุณศัพท์ สรรพนาม กริยาต่างๆ ตัวเลขอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ การในภาษาสเปนเนี่ยก็ใส่มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ปัจจุบัน อดีต อนาคตนะคะ past perfect present perfect conditional นะคะ กริยาโครงสร้างประเภทต่างๆ กำตรงกำลอง se impersonal preposition relative นะคะ imperative รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคน 21 หัวข้อนะคะ ซึ่งมีความหนาเล่มนี้นะคะถึง 294 หน้าเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าทำไมมันเยอะจังเลยครูไผ่ เพราะมันมัดรวม grammar นะคะในระดับ A1 A2 นะคะ ที่ปกติเนี่ยเด็กที่เขาเรียนศิลป์ภาษาสเปนนะคะ ก็จะเรียนประมาณ 3 ปีนะคะ แต่เราต้องใช้กำลังภายในนะคะ ก็สามารถเรียนเรื่องพวกนี้ได้นะคะ ภายใน 3 เดือนนะคะ เรียนได้แต่จะจำได้ไม่ได้เนี่ยทุกคนก็ต้องไปฝึกฝนนะคะ อันที่ 2 ก็คือตะลุยโจทย์นะคะ ตะลุยโจทย์ของเราเนี่ยนะคะ ก็เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ยังไม่มีข้อสอบเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยดูโครงสร้างข้อสอบนะคะ เราก็ดูจากตัวอย่างข้อสอบที่เขากำหนดมานะคะ แล้วเราก็เอามาออกนะคะ เป็นข้อสอบทั้งหมด 3 โมเดลด้วยกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบจำลองนะคะ ซึ่งปีหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใดๆต่างๆนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ แต่อันนี้เนี่ยนอกจากเรามีข้อสอบ 3 โมเดลแล้วนะคะ เราก็จะจำลองเลยนะคะ เหมือนเวลาเราสอบจริงเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมี pre-test นะคะ เราก็ลองประเมินดูนะคะว่าเราเนี่ยน่าจะทำได้ตรงไหนบ้าง มีเม็ดไหนที่เราควรจะเก็บเพื่อให้เราสามารถทำข้อสอบได้ดีนะคะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของ vocabulary นะคะคำศัพท์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ไม่เฉพาะเด็กๆที่เรียน A-level นะคะ ใครที่เรียนภาษาสเปนเนี่ยสามารถ ซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ เอาไปท่องได้เลย เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์พื้นฐานเลยนะทุกคนนะคะ โดยเนี่ย KRUPAI ให้ดูนะคะ เราก็รวมหัวข้อมาให้แบ่งเป็นคำศัพท์ต่างๆนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย27 หัวข้อเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าสถานการณ์ต่างๆ ที่ควรรู้ในระดับ A1 นะคะ แล้วก็ A2 นะคะ แต่ KRUPAI ว่าหัวข้อที่น่าสนใจมากๆทุกคนคือหัวข้อที่ 27 นะคะ เดี๋ยวเลื่อนให้ทุกคนดูอย่างนี้ หัวข้อที่ 27 นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อของ list คำกริยานะคะ ที่ใช้เยอะในภาษาสเปนนะคะเนาะอ่ะแล้วเราก็แบ่งมาให้เลยนะคะ ตัว A ตัว B ตัว C ตัว D นะคะ มีคำศัพท์คำแปลภาษาไทยให้นะคะ ตัว E ต่างๆนะคะ เราสามารถเอาคำพวกนี้นะคะไปท่องได้นะคะเนาะเวลาว่างๆเนี่ยนะคะ ก็นั่งท่องไป เปิดท่องไปนะคะจำท่องไปนะคะ ซึ่งคำศัพท์เนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทักมาทางเพจได้นะคะ ว่าสนใจอยากจะซื้อหนังสือ Spanish Vocabulary นะคะ ก็ซื้อหนังสืออย่างเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็แล้วยังไงสำหรับเด็กๆที่ลงคอร์ส A-level ไว้นะคะ เราก็พบกันวันจันทร์นี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลงเพิ่มเติมนะคะ ลองทักมาสอบถามทางเพจได้นะคะ แล้วเจอกันทุกคน Adios ค่ะ